สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิว skill ทุกตัวเลย เนื่องจากผมเล่นไม่ครบทุกตัวผมก็เลยต้องมารีวิว แต่อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมอยากรีวิว skill ก็คือ ผมจะเอาเปรียบเทียบตอนนี้กับตอนเปิดจริงนั่นเอง ผมอยากรู้ว่าเอฟเฟกต์ skill มันจะเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหน
는
ตัวแรกก็คือคุกกี้
내 친 한 친구야.
ลูกอมมิ้นท์ผมมาทดสอบที่มุมนี้กันปึ๊บ อ่า นี่คือตอนน้องตีปกติ นี่คือตอนน้องใช้ skill heal
이제 몸이 가벼워질 거야.
อันนี้คือ ulti น้อง
친구 야,
ปึ๊บ อ
거대한 물결을 일으 켜줘.
ืม เลิศตัวต่อไปครับคุกกี้มาร์แลนน่าจะเคยเห็นกันแล้วในคลิป
빛 의 축복을 받은
short ผม
이 검이 우리를 승리로 이끌지니.
แอนิเมชันของนางก็ประมาณนี้ ปากหายไปไหนวะ อันนี้ตอนน้องตีปกติ และตอน ulti ล่ะ
이제 두려워할 것 없다.
ป้าบ อืม ตอนพุ่งก็ประมาณนี้ ต่อไปเป็นคุกกี้แจ็คกี้
육포 부 적
หรือเปล่าเจอร์กี้
두
คุกกี้แจ็คกี้ก็เป็นตัวที่เล่นสนุกนะ
핫
ปึ๊บ นี่เวลาพุ่งก็ประมาณนี้เลย เวลาตีปกติก็
기억
อันนี้ตีปกติ
아
อันนี้ตอนที่ ulti ulti น้องจะแปะด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้แปะคนอื่นได้เปล่า ลองดู
날
โอเคแปะไม่ได้จริงๆแปะได้นะ
내 버 려.
ถ้าเกิดเล่นโหมด Battle Royale นะ ต่อไปเป็นคุกกี้ดาร์กช็อกโก
저주의 힘 느 껴보아라.
เริ่ม dash ก่อน ปุ่ม dash เลย ไหนลองตีปกติ ต่อไป ulti ฮัฟ
이 곡에 전부 끝 내주마.
โอ้เอฟเฟกต์อืม เอฟเฟกต์ประมาณนี้เลย
용기를 깨뜨린 대가 를
ไปคุกกี้บลูเบอรี่
감당 해 보시죠.
อ่า dance ก่อนโอ้ยมัน warp โอ้ยน้อง warp ได้เหรอเพิ่งรู้ warp ไปตรงนี้ใกล้ๆแล้วกันปึ๊บตีปกติ อ่าปกตินางตีอย่างนี้อันเนี้ย
세계 봉인이 풀려버렸 어.
อุ้ย โอ้เป็นมังกรโคตรเท่เลยว่ะ
뭔데? 뭔데 뭔데 뭔데? 나도 알려주면 안 돼?
ต่อไปเป็นคุกกี้
Blue slushy cookie.
เอาล่ะลองดูตอนน้อง dance ก่อนปึ๊บ ตีปกติก็ประมาณนี้เลย ulti ล่ะ
내 뒤로 지나갈 수 없 을걸?
ป๊าบ
머신건을 잘 다뤄야 훌륭한 메이드가 될 수 있습니다.
ต่อไปเป็นคุกกี้ชีสน้องตอนปกติน่ารักนะ พอวิ่งแบบ เหมือนไปโกรธใครมา โอ้เท่ว่ะ นี่ตอนปกติปกติ อ่า ยิงรัวเลย ulti ล่ะ
포탑 설치 완료. 임 무 이상 없 습니다.
อ๋อน้องตั้งป้อมว่ะ ขอดูป้อมดิ อืม ต่อไปเป็นคุกกี้เชอรี่ อ่า นี่คือตอนน้องกระโดด ตอนน้อง dash ปึ๊บ ไปตอนน้องตีปกติ แล้วก็อันติสุดท้าย เอ้ย แต่น้องตีค้างได้ไหมวะสงสัย
선 물이야.
แล้วต่อไปก็เป็น
고작 방망이라고 무시하지 않 는 게 좋을 거 야.
คุกกี้ไอซ์ป๊อป ปึ๊บ ตีปกติ อ่า ตีปกติ ต่อไปก็เป็น โอ้ แดดตอนเท่ๆวันนี้เท่นะ อันตีน้องล่ะ เหมือนเคยเห็นอยู่
이제 마무리해볼까?
ว้าว เฮ้ย น้องตีค้างได้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยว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 ขอใกล้ๆ โอ้โห โคตรเท่เลยว่ะ อ๋อ ตีเป็นก้อนน้ำแข็ง
단검의 화끈한 맛을 보.
เป็นซอสพริกครับ แดน อือหือ รวดเร็วทันใจ นี่ตอนตีปกติ ตีค้างไม่ได้นะ โอเค อันตีนางก็
눈 깜짝할 새 끝 내주지.
ประมาณนี้เลยหมุนหมุน
몽땅 다 털
หมุนแล้วก็ปล่อยมีด ต่อไปเป็นคุกกี้ลาเต
어.라 떼 마법은 말.
้ เฮ้ย อะไรวะนั่นกิน เป็นอันนี้ อ๋อ อ๋อย ต่อไปเป็นอันนี้ อันนี้คือตอนบิน โอ้โห โคตรมีประโยชน์อันเนี้ย อันนี้คือตอนที่ใช้อันติ ไหนดูดิ
선생 님이 한 거 잘 봐.
อ๋อ ประมาณนี้เลย ถ้าตามตรงผมบอกว่าเลยว่า ไอ้ skill ตอนมัน dash เนี่ยโคตรโกง มันบินได้
와플 로봇 은 단단하고 멋있 지.
ต่อไปคุกกี้เครปสตรอเบอรี่ นี่ไม่เคยเล่นนางเลยอะ ปึ๊บ อืม ปล่อยหมัดไป ไม่ใช่ dash นะ แต่ปล่อยหมัด ไม่รู้คืออะไร โห ต่อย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 ไหนลองดูใกล้ๆก่อน เออ เท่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 นะ เท่นะ เท่อยู่นะ ดูดิ อันตีครับ ไม่รู้คืออะไรอะ ลองดูก่อน อ๋อ จะสร้างป้อมเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวลองเปลี่ยนให้มันหันหน้ามาก่อน มองไม่เห็น ปึ๊บ อ๋อ นี่คือหน้าตา แล้วก็โล่ เดินได้ไหมอะ หรือเราบังคับได้ไหม ไม่ได้ว่ะ ถ้าเรากลายร่างมันจะเท่กว่า ผมรู้สึกนะ แต่ก็เราดูอัปเดตเปิดจริงครับ ต่อไปเป็น
내 창 으로
คุกกี้ไทเกอร์ลิลลี่
친 구들 지켜.
คุกกี้เสือแหละ นี่นายจะขี่แบบเสือผมชอบมาก นี่ตอนโดด อ้าวโดดแล้วฟาดด้วยเหรอ
헤이!
อันนี้ปลาหอกปลาหอก ต่อไปเป็นอันตีครับ ลองดูใกล้ๆ
사냥감
นี่ตาเหลืองเลย
쫓 아가 자.
โอ้โห สว่างมาก เข้าราย อืม ไหนลองแดน อือหือ อย่างเท่ เฮ้ย เหมือนจะมีบัฟอะไรด้วยเมื่อกี้เนี่ย หรือเปล่าวะ เดี๋ยวค่อยดูอีกที อ่า ยิง อันนี้คือตอนยิง ไหนลองแดนใหม่ดิ นี่ไง ติดออร่าฟ้าๆด้วยวิ่งเร็วขึ้นเหรอ เออ วิ่งเร็วขึ้นจริง อันตีครับ อุ้ยยิง อุ้ยยิงนานเลยนะประเด็น ต่อไปเป็นคุกกี้ อ่านว่าอะไรวะ คุกกี้พันผลไม้เหรอ ไหนดูสิ ฟึบ อืม นางพุ่งชนนะ น่าจะมีสตันแหละ คิดว่า อู้ เท่ว่ะ เมื่อนี้ตอนตีปกติ ulti ล่ะ
이거 재밌는데?
อืม เท่ใช้ได้นะ สร้างโล่เหรอ หรืออะไร ต่อไปคุกกี้พีชซึ่งผม
귀찮으니 까 한꺼번에 덤벼.
ไม่ได้ปลดล็อกครับ น่าเสียดายจริงๆเลยนะครับทุกคน ซึ่งทั้งหมดที่ผมถ่ายวันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบสำหรับในอนาคตตอนเปิดจริง แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเปิดจริงเขาจะเปลี่ยน skill หรือเปล่า เปลี่ยนเปลี่ยนเอฟเฟกต์ skill อะถ้าเปลี่ยนก็ถือว่าดี เพราะว่ามันดูใหม่ ส่วนลูกพีชก็ขอโทษทุกคนด้วยครับถ้าผมปลดเมื่อไหร่อาจจะมาถ่าย part สองอีกทีหนึ่งนะ
누 구든 내 보 귀 찮으 니 까 한 꺼번에.